กำลังเตรียมแนวอยากแนวกินไปใส่
กำลังสิเตรียมให้อัน อันแม่ดองก็ว่าได้
ว่า แม่ดองว่าสั่นล่าสุด
อ้า พี่น้อง
อ่ะ
อย่าเขียดเด้อว่าแม่ดอง พ่อกับแม่สั่นมันจะ
มันสิว่าอย่างอ่ะ
อย่าเขียดนะว่าอย่าเขียดนะ
มันบ่เครียดดอก
เออเล่นซื่อดอกขั้นว่าขั้นว่าเป็นอีหลี คันแม่นอีหลีก็ดี
มีการว่าย่านเครียดพร้อมพี่น้อง สวัสดีค่ะ แม่หญิงกับแม่ต้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาลุกคุกกุ่นพี่น้องอีมาลุกคุกกุ่น
คือเถ่าซ้ำกันแต่สองคน
นี่ด้วยอ่ะ
ลูกกูคุณเฮ็ดหยัง
มาลุกคุกกุ่นเฮ็ดแนวอยากแนวกิน
กำลังเตรียมแนวอยากแนวกินไปใส่
กำลังสิเตรียมให้อัน อันแม่ดองก็ว่าได้
ว่า แม่ดองว่าสั่นล่าสุด
อ้า พี่น้อง
แม่ก็พ่อสั้นมันสิออกมากินข้าวนำบ่
ขอสั่นเพิ่นสิมา แม่น
เว้ยแม่ดองล่าสุด
อย่างก็สิแม่ดอง
เฮ็ดหยังสู้เพิ่นกินล่ะคะ
ต้มไก่พี่น้อง
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านนี่แบบมัน อันนี้ก็สิแกงหน่อไม้ใส่
แกงหน่อไม้
ต้มไก่บ้านพี่น้อง
อันนี้ก็จะทอดแมงค่ะ
แกงหน่อไม้ครับ
ใจกันหน่อไม้
แกงหน่อไม้
หน่อไม้สดนะคะ
แม่นหน่อไม้สดของเฮ็ดเฟือง
มาจากกอพี่น้อง
เฮ็ดเฟืองก็เก็บมาแล้วกองกอง
เก็บมือเศร้านี่บ่
แม่น
มาอีสานก็กินอาหารบ้านๆอีสานพี่น้อง
อันนี้ทอดแมงบ่
เมียน
ทอดแม่งทอด
เจ๊หญิงกำลังจะทอดแมงเพราะว่าพระเอกคนมากินทอดแมง
คั่วกะปิทอดปลาทู ทอดไข่ใส่ผักขาทอดแมง
บ่บ่บ่ทอดดอกไข่น่ะ
ฮะ บอกโอ้มันมีแมว อันเป็นน้ำไปกินบ่ได้เนี่ยมันหิ่มมันแทง
ไข่บ่ทอดก็ได้
ครัวบ้านเฮาพี่น้องเตาไฟนี่แหละ ครัวบ้านเรานะคะ
กล้าดีแท้ได้ล่ะ
ฮะ
กล้าดีแท้ได้ ยังก็ลักหัวหยุ่มหยุ่มอยู่
อหย่างคือหัว
หัวหัวไม่ดอกบ่
ฮะ
อย่าเขียดเด้อว่าแม่ดอง พ่อกับแม่สั่นมันจะ
มันสิว่าอย่างอ่ะ
อย่าเขียดนะว่าอย่าเขียดนะ
มันบ่เครียดดอก
เออเล่นซื่อดอกขั้นว่าขั้นว่าเป็นอีหลี คันแม่นอีหลีก็ดี
มีการว่าย่านเครียดพร้อมพี่น้อง หัวคุณนายตอมความสุขของเราพี่น้อง
สม
เก็บกับข้าววันนี้ทำกับข้าวนะคะ
ซิมไหมเนี่ย
เฮ้ยเกิดซีมหล่นแล้วน่าจะของ
เออ
เปรี้ยว เอาเปรี้ยวจังหน่อยเนาะ อืม
ต้มไก่ค่ะ
น้ำเยอะไปหน่อย
อืม
จังเลยสด
สด
เอาฟ้าหมอตัวนี้ไปใส่
นี่แกงหน่อไม้นะคะมันจะแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟี้ยงพี่น้อง
ฟ้าหมอตัวนี้ไปใส่
นะ
นี่ทอดแมงค่ะฝีมือแม่ต้อมกับเจ๊หญิงนะจ๊ะจัดไปค่ะ คุณพ่อง่วจะออกแล้วบ่ลูก
มือไหนกำหนด กำหนดมือไหน
ตำแก้ว
ว่าสิออกมือนี้อีมือนี้อีกแล้ว ทำกับข้าวนะคะ ต้อนรับ พ่อแม่ของพระเอก นะ เพิ่นมาพี่น้องเพิ่นมางานนั่นขาวดำในลาเพิ่นก็เลยอั่นเสียงมากินข้าวพี่นะคะ ก็เลยเตรียมรอนะจ๊ะ ตำแจ่วน้ำอยู่บ่นี่
โอ้ยต้มแจ่วตัวกินข้าวต้มไก่ แจ่วพริกดิบตัว
ต่ำอยู่ จ้าสิปิ้งให้เฟี้ยงต่ำน้ำอยู่เจียว บ่แซ่บบ่
ตำแก้วพี่ยิบหมด
แจ่วพริกดิบกับแจ่วพริกดิบ แห้งมันยาก
โอเคนะคะ คุณแม่เพิ่นต้อนรับดีเพิ่นให้พี่น้อง มาแต่บอก
แต่คือคือใจเพิ่นบ่ล่ะ เพิ่นกินอ่ะอ่ะเพิ่นกินข้าวเหนียวเป็นอยู่บ่
เออกินเป็นว่าเป็นกินเพิ่นก็กินข้าวเจ้าก็หุงข้าวเจ้าไปนำ
เออข้าวหุงข้าวเจ้าอยู่ แต่ว่าบ่ได้ผัดได้กินทอดแหม
อืม
กินอาหารอันอีสานแต่ว่ากินกับข้าวเจ้าเนาะ
<laughs> โอเคนะคะ กำลังเตรียมแล้วอยากแล้วกินไปใส่
กำลังสิเตรียมให้อัน อันแม่ดองก็ว่าได้
ว่า <laughs> แม่ดองว่าสั่นล่าสุด
อ้า พี่น้อง
<laughs> อ่ะ
อย่าเขียดเด้อว่าแม่ดอง
<laughs>
พ่อกับแม่สั่นมันจะ
มันสิว่าอย่างอ่ะ
อย่าเขียดนะว่าอย่าเขียดนะ
มันบ่เครียดดอก
เออเล่นซื่อดอกขั้นบ่ขั้นว่าเป็นอีหลี
<laughs>
คันแม่นอีหลีก็ดี
มีการว่าย่านเครียดพร้อมพี่น้อง สวัสดีค่ะแม่หญิงกับแม่ต้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาลุกคุกกุ่นพี่น้องอีมาลุกคุกกุ่น
คือเถ่าซ้ำกันแต่สองคน
นี่ด้วยอ่ะ
ลูกคุณเฮ็ดหยัง
อีมาลุกคุกกุ่นเฮ็ดแนวอยากแนวกิน
กำลังเตรียมแล้วอยากแล้วกินไปใส่
กำลังสิเตรียมให้อัน อันแม่ดองก็ว่าได้
ว่า
ก็สิมาจังสัน
แม่ดองว่าสั้นล่าสุด
จ้า
ตายมาถ่ายไฟ
พี่น้อง
แม่ก็พอสั้นมันสิออกมากินข้าวนำบ่
ขอสั่นเพิ่นสิมา แม่น
เว้ยแม่ดองล่าสุด
ก็สิแม่ดอง
เฮ็ดหยังสู้เพิ่นกินล่ะคะ
ต้มไก่พี่น้อง
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านนี่แบบมัน อันนี้ก็สิแกงหน่อไม้ใส่
แกงหน่อไม้
ต้มไก่บ้านพี่น้อง
อันนี้ก็จะทอดแมงค่ะ
แกงหน่อไม้ค่ะ
ใจเย็นหน่อไม้
แกงหน่อไม้
หน่อไม้สดนะคะ
แม่นหน่อไม้สดของเพื่อนเฟื่อง
สดจากกอพี่น้อง
เพื่อนเฟื่องก็เก็บมาจากกองกอง
เก็บมื้อเช้านี่บ่
แม่น
มาอีสานก็กินอาหารบ้านๆอีสานพี่น้อง
อันนี้ทอดแม่งบ่
แม่น
ทอดแม่งทอด
เจ๊หญิงกำลังจะทอดแมงเพราะว่าพระเอกคนมากินทอดแมง
คั่วกะปิทอดปลาทู ทอดไข่ใส่ผักขาทอดแมง
บ่บ่บ่ทอดดอกไข่นะ
นะ
บ่มีแม่
บอกโอ้มันมีแมง อันเป็นน้ำก็กินบ่ได้เนี่ยมันหิ่มมันแทง
ไข่บ่ทอดก็ได้
ครัวบ้านเฮาพี่น้องเตาไฟนี่แหละ ครัวบ้านเรานะคะ
กล้าดีแท้ได้ล่ะ
ฮะ
กล้าดีแท้ได้
ยังก็ลักหัวหยุ่มหยุ่มอยู่
อิหยังคือหัว
หัวแม่ดองบ่
ฮะ
อย่าเขียดเด้อว่าแม่ต้อง พ่อกับแม่สั่นมันจะ
มันสิว่าหยังอ่ะ
อย่าเขียดนะว่าอย่าเขียดนะ
มันบ่เครียดดอก
เออเล่นนี่ซื้อดอกขั้นว่าขั้นว่าเป็นอีดี มันเป็นอีดีก็ดี
มีการว่าย่านเครียดพร้อมพี่น้อง หัวคุณนายตอมความสุขของเราพี่น้อง
สม
เก็บเจ้าของวันนี้ทำกับข้าวนะคะ
ซิมไหมเนี่ย
เฮ้ยเกิดซีมหล่นแล้วน่าจะของ
เออ
เปรี้ยว เอาเปรี้ยวจังหน่อยเนาะ อืม
ต้มไก่ค่ะ
น้ำเยอะไปหน่อย
อันนี้สด
จังในสุด เอาฟ้าหมอตัวนี้ไปใส่
นี่แกงหน่อไม้นะคะมันจะแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟี้ยงพี่น้อง
ฟ้าหมอตัวนี้ไปใส่
นะ
นี่ทอดแมงค่ะฝีมือแม่ต้อมกับเจ๊หญิงนะจ๊ะจัดไปค่ะ คุณพ่อง่วจะออกแล้วบ่ลูก
มือไหนกำหนด กำหนดมือไหน
ตำแก่
ว่าสิออกมือนี้อีมือนี้อีกแล้ว ทำกับข้าวนะคะ
เห็นมันเลย
ต้อนรับ อ่า พ่อแม่ของพระเอกอ่า เพิ่นมาพี่น้องเพิ่นมางานนั่นขาวดำนี่ล่ะเพิ่นก็เลยอั่นอยากมากินข้าวพี่นะคะก็เลยเตรียมรอนะจ๊ะ ตำแจ่วนำอยู่บ่นี่
โอ้ยตำเจียวตัวกินข้าวต้มไก่ เจียวพริกดิบตัว
ตำอยู่ จ้าสิปิ้งเฮ็ดเฟียงตำน้ำอยู่เจียว บ่แซ่บบ่
ตำแก้วพริกดิบโลด
แจ่วพริกดิบกับแจ่วพริกดิบ แห้งมันยาก
โอเคนะคะ คุณแม่เพิ่นต้อนรับดีเพิ่นให้พี่น้อง ว่าแต่บอก
แต่คือคือใจเพิ่นบ่ล่ะ เพิ่นกินอ่ะเพิ่นกินข้าวเหนียวเป็นอยู่บ่
เออ กินเป็นบ่เป็นกินเพิ่นก็กินข้าวเจ้าก็หุงข้าวเจ้าไว้นำ
เออข้าวหุงข้าวเจ้าอยู่ แต่ว่าบ่ได้ผัดได้ทอดแหม
อืม
กินอาหารอันอีสานแต่ว่ากินกับข้าวเจ้าเนาะ
<laughs> โอเคนะคะ